สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์บิมอีกแล้วนะคะ วันนี้บิมพามาชมรถ เจ็ด ที่นั่งราคาไม่เกิน สามแสน บาทค่ะ แน่นอนค่ะฟังไม่ผิด Trailblazer สองจุดแปด ตัว แอล ที ตัวรองท็อปนั่นเองค่ะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ได้สีเทาสีบรอนซ์เงินนะคะน้ำเงินน้ำทองนะคะอ่ะคันนี้สวยเดิมนะคะ แต่งฝาครอบไฟแบบดุทั้งหน้าและหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดำด้านเนาะเดี๋ยวบิมพาไปชมรายละเอียดรอบคันกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ข้างหน้าค่ะ กระจังหน้าก็แบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ยางดีทั้งสี่เส้นเลย เปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ เส้นใหม่เลยกูดเยียร์นะคะดอกเต็มเลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะบันไดมีเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ที่กันรอยแบบดำด้านให้เรียบร้อยแล้ว คิ้วกันศาสตร์ตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังก็ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในค่ะ เบาะแถวสองแถวสามรุ่นนี้จะพับได้นะคะ ที่เก็บของก็ได้นะคะ กระจุกกระจิกมีเยอะ แล้วก็ที่ห้อยของนะคะ ไฟซ้ายขวานะคะ เครื่อง สองจุดแปด ดูราแม็กดีเซลนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์รองท็อปก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปชมด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านในค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบาะสีเบจออกน้ำตาลนะคะ คอนโซลหน้านะคะ นี่ก็เปลี่ยนจอให้ใหม่นะคะ จอทัชสกรีนได้เลย แล้วก็แผ่นซีดียังใส่ได้บลูทูธได้นะคะพวงมาลัยค่ะ แบบหุ้มหนังค่ะ multifunction ก้านสายนะคะแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยค่ะแอร์แบ็กหน้าแอร์แบ็กซ้ายขวานะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะขับสองนะคะ ลูกค้าอ่ะ ด้าน หลังค่ะ เบาะหลังแถวสองแถวสามพับได้นะคะ เนี่ยเบาะหนังก็เบาะ หนังเดิมๆเลยนะคะ สวยมาก แอร์ห้องผู้โดยสารก็มีนะคะ เย็นฉ่ำทั่วถึงกันแน่นอนเลยค่ะอ่ะ สำหรับใครนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อเซบิบมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ ค่ะ รถเกรด เอ รถบ้านต้องที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ดีเอสยนต์สกลนครนะคะ หรือนัดชมนะคะพิกัดค่ะ ติดกับปั๊มเชลเส้นโรบินสันสกลนครนะคะ ฝั่งเดียวกันเลย หรือช่องทางการติดต่ออื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไลน์ แอด YouTube และก็ขายดีค่ะ รถที่ร้านนี้ขายแต่รถเกรด A ค่ะ ย้ำอีกทีรถเกรด A ค่ะ